พันของเรานี่มีบุญกันนะผลของมโนสัญเจตนาหารที่ดีนะทำให้มาเกิดในสุคติ มโนสัญเจตนาหารของบางคนเนี่ยทำให้อายุยืนนะ บางคนเนี่ยอายุสั้นๆบางคนเนี่ยยืนอยู่ยืนหยัดว่างั้นเถอะบางคนตายไปตั้ง7รอบแล้วคนนี้ยังอยู่อยู่เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเด็กในครรภ์บางคนเนี่ยตายเกิดตายเกิดอยู่จากครรภ์สู่ครรภ์เนี่ยนะ จะคลอดไม่กี่วันก็ตายเกิดนะคลอดไม่กี่วันก็ตายอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ 8-90 เนี่ยคนนี้ตายไม่รู้กี่ครั้งจึงจะได้เท่าคนนี้คนเดียวเพราะฉะนั้นบางคนก็อายุยืนบางคนก็อายุสั้น กรรมเนี่ยนะ ปาณาติบาตทำให้อายุสั้น อทินนาทานทำให้เสียทรัพย์สิน กาเมสุมิจฉาจารทำให้ผิดรูปผิดร่างศัตรูเยอะมุสาวาทก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเช่นอ้วนเกินไปผอมเกินไปสูงเกินไปต่ำเกินไปผลประเภทเนี่ยเป็นผลของประเภทวจี ส่วนเรื่องสติปัญญาทั้งหลายแหล่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องศีลประเภทสุราเพราะฉะนั้นกรรมประเภทเนี่ยจะมาแต่งให้รูปร่างกายแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผลของการไม่ทำปาณาติบาตอายุยืน ทีนี้คนที่อายุยืนเนี่ยนะไม่ทำปาณาติบาตแต่เบียดเบียนสัตว์ ถ้าอย่างนี้ก็อายุยืนแต่ป่วยบ่อย ก็ลักษณะนี้ไป นี่ถ้าผลของอทินนาทาน ก็บอกว่าถ้าอทินนาทานให้ผลมากหาแต่ผ้านุ่งยังยากเลยว่างั้นเถอะ แต่ถ้าหากว่าเป็นผลของไม่ใช่ผลของอทินนาทานเนี่ยนะก็ทำให้มีทรัพย์สินเยอะแล้วก็ทรัพย์สินถาวรด้วยบางคนนี่มีไม่ได้มีรถเดี๋ยวก็ถูกยึดแล้วมีบ้านเดี๋ยวก็ถูกไล่แล้วบางคนนี่มีอะไรกับเขาไม่ได้เลยมีได้นิดๆหน่อยๆหรือมีได้ชั่วคราวแต่ถ้ามีแบบยืมเนี่ยมีได้แต่ถ้ามีเป็นของตัวเองไม่ได้นั่นนะส่วนนั้นก็เกี่ยวข้องกับศีลประเภทศีลข้อ2ไป ทีนี้ศีลข้อ3ก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศด้วยอย่างหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวกับศัตรูด้วยในอย่างหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับศีลข้อที่3ส่วนข้อที่4ก็เกี่ยวกับเรื่องอย่างว่านะโครงสร้างทางร่างกายส่วนหนึ่งเลยนะเช่นอ้วนผอมสูงต่ำดำขาวอันนี้ส่วนหนึ่งก็ผลของทาง วาจาแล้วผลของทางวาจานี่แหละเกี่ยวกับชาติตระกูลด้วยนะ เช่นถ้าหากว่าวาจาประเภทอ่อนน้อมเป็นต้นเนี่ยนะมีสัมมาคารวะวาจาประเภทนี้ก็เป็นเหตุแห่งตระกูลสูงแต่ถ้าวาจาหยาบกระด้างมานะกล้าพูดดูหมิ่นคนอื่นเพราะฉะนั้นวาจานี้สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องตระกูลฐานะทางการงานเป็นต้นก็คือศีลประเภท วาจาส่วนสติปัญญาเป็นต้นเนี่ยนะ ความรู้สึกนึกคิดว่าฉลาดคิดคิดง่ายคิดเร็วคิดช้าเป็นต้นอันนี้ประเภทศีลทางสุราประเภทศีลประเภทสุราเพราะฉะนั้นศีลห้าจะว่าไปเนี่ยพระองค์ตรัสว่าเป็นภัยเวรนะเป็นภัยเวรผู้ที่ล่วงศีลห้าเป็นภัยเวรในปัจจุบันล่วงภัยเวรในอนาคตด้วยเนี่ยนะอันภัยเวรในปัจจุบันอย่างน้อยตัวเองก็ติเตียนตัวเองผู้อื่นใคร่ครวญแล้วก็ติเตียนเพราะผลของการผิดศีลผู้อื่นก็ติเตียนเราได้แล้วก็ภัยทั้งหลายก็มีอบายเป็นต้นเนี่ยนะ พันจึงไม่ควรประมาทในอกุศลเจตนาเป็นอย่างยิ่งนะหากว่าผู้ใดรีบดับอกุศลเจตนาโดยประการทั้งปวงได้ถ้าดับเจตนาได้เป็นไงสบายเลยนะแต่ถ้ามโนสัญเจตนาหารจะดับเพราะอะไรดับ เพราะอวิชชาดับ เพราะตัณหาดับ เพราะอุปาทานดับกรรมเหล่านี้ก็ดับ ก็ที่มาศึกษาสติปัฏฐานทุกวันนี้ก็เพื่อดับไอ้นี้แหละว่างั้นเถอะ